เช้าครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเช้าวันที่สิบ มกราคมหกแปดครับ ยามเช้าประมาณเจ็ดโมงครับแดดกำลังส่องครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แม่ลูกมาฝากครับพี่น้องอ้าตาเลี้ยงครับ ว่าไทยบ้านเด้อครับ ถือว่าบ่น้อยปานใดดอกครับ มากลางๆอยู่ครับ ความสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบบวกลบเนี่ยครับลูกตัวแม่เด้อครับลูกหกเจ็ดเดือนครับพี่น้องเป็นตาเลี้ยงครับซื้อสองได้สามเด้อครับ แม่ท้องสี่ห้าเดือนเด้อครับ รับประกันท้องครับเปิดราคาไว้ หมื่นเก้าพันห้าร้อยเด้อครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้องนี่เบิ่งเลยลูกใหญ่แล้วครับหกเจ็ดเดือนลูก ถือว่าให้ลูกดีอยู่ครับ ครับ รับประกันแข้งขาขาทกขาถอนครับ เดือนหนึ่งครับพี่น้องเด้อ นั่นล่ะเบิ่งแม่เด้อครับโพนอ่างลางนี่ดีครับเลี้ยงง่ายกินง่ายครับงัวแบบนี้ครับ ปีละลูกครับมื้อนี้ เดือนกว่าสองเดือนเนี่ยนำกันแล้วครับเพราะว่ามีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้อยู่คอกอะ ครับผมที่แรกว่าจะเอามาสองคู่ล่ะนี่หมู่ก็เลยแบ่งไปคู่หนึงครับ นี่ตรงหน้าผากมันนี่มีด่างจักทอโปมือนี่เด้อครับ ลูกตัวที่สองตัวที่สามค่าทองเด้อครับพี่น้องเด้อ นั่นล่ะ เบิ่งลวดครับเครื่องดำเปื้อๆเด้อครับเด็กเครื่องดำเครื่องโบดหางยาวดีครับขัวหางลามดีเด้อ นั่นล่ะเบิ่งครับพี่น้อง ซื้อสองได้สามครับ นี่แหล้วเบิ่งลวดมันกินหญ้าซ้ำเครื่องกัดหญ้าล่ะครับพี่น้องมันโพนอ่างลามดีดี ถือว่าคุ้มครับลูกใหญ่หรอ ครับ เล็บก็ถือว่าดีเด้อครับ บ่ขี้ร้ายหรอกครับ กินหญ้าดีดีก็ไม่หญ้าในก็ถึงเล็บ นี่ครับ ว่าหางดี นมดีเดี๋ยวเบิ่งวานมันมีติ่งหรอครับนมนมดีครับ ผู้คนก็ตีติ่งเออผมนี่มันบ่เป็นปัญหาหรอกครับให้มันมีจักสิบนมพุ่นครับ มันได้กินหลายๆโลดครับ ครับ ยังได้กินหลายหัวตัวครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ครับ คนก็มักตีครับบ่เป็นหยังดอกครับ ผู้ง่ายผู้ว่าไงครับ เบิ่งลูกสาวครับลูกสาว ลูกสาวเบิ่งได้อครับนี่สะดืออยากย้อนอยากย่านจังน้อยเด้อครับนี่ ครับมันจะเป็นถุงน้ำยาวๆลงมาครับ แต่ว่าเป็นหยังดอกครับ เป็นถุงน้ำครับนั่นละบอกกันครับ ซื้อสองได้สามถือว่าคุ้มครับ ถึงตัวละห้าหกพันตัวนี้ครับนี่ไปรุ่นเราเลยครับ ท้องอ้างลางแล้วครับ อืม อยู่ประมาณห้าหกเดือนเบิ่งแล้วครับพอลูกมันใหญ่แล้วครับ นั่นล่ะ เบิ่งเลยครับกินหญ้าดีดีปากใหญ่ๆ ครับ เอาไปเลี้ยงไปปล่อยครับ งัวดูกหมูงัวจ้อยบ่เป็นดอกงัวแบบเนี้ย หาบ่ได้หาได้คู่เดียวท้ายคู่เดียวแหละพี่น้อง ผู้โทรมาทางไกลก็อยากได้สองสามคู่อยู่มันจังสิคุ้มค่าไปครับ คู่เดียวนี่มันก็ลางเทื่อมันก็บ่ไหวครับน้ำมันกินเบิด ทั้งราคามันถูกแล้วครับ หมื่นเก้าพันห้าร้อยเด้อครับนี่ ส่งให้ฟรีโดยสารซื้อสองได้สามครับนี่ มีผู้ถามแยกลูกแยกแม่หรอผมบ่แยกหรอกครับมันพอแล้วนี่เป็น บางคนก็อยากได้ลูกบางคนอยากได้แม่อยากได้แม่ไปรุ่นท้องเอาไปเบิดแล้วครับนี่ ให้ลูกดีน้ำนมดีครับ ทำนี่แล้วครับเลี้ยงพี่น้อง นั่นล่ะ เบิ่งครับ พิจารณาเบิ่งก่อนตัดสินใจครับ ถามกันครับ ถามกันเบิดเฮียนเบิดซ่านครับ ให้เจ้าบ้านโทรมาครับผู้อาศัยบ่ต้องโทรมาครับ บ่แล้วบ่จบครับ นั่นล่ะให้ให้เจ้าบ้านโทรมาเด้อครับพี่น้องเด้อ บ่แล่นโทรมาแล้วเดี๋ยวถามแม่เบิ่งก่อนนี่บ่ได้ครับบ่ได้บ่เคยได้ครับ อ่า ต้องให้มันจบครับ นั่นแหละเว้าตามตรงตามความจริงเลย ครับ เจ้าบ้านมาผู้ถือเงินโทรมาคือจบทีเดียวครับคันบ่ได้ถือเงินพอบาทจะโทรมาเด้อเสียเวลา นั่นละ เอาตรงๆชัดๆเจนๆโลด หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสาน ครับ เบิ่งโลดถือว่าคุ้มครับ สองตัวสองหัวใจไปรุ่นตัวที่สามที่เป็นตัวผู้ตัวเมียครับซื้อสองได้สามครับ ครับ เบิ่งโลดเบิ่งมันกินหญ้าโลดงัวหมู่นี่ นี่มันกินบ่ เลี้ยงง่ายกินง่ายปล่อยเลยบ่ต้องไปห่วงมันหรอก ตามตรงตามทางยามนี้มันเลี้ยงง่ายอยู่แล้วครับ นั่นล่ะ วนไปเบิ่งทางนี้ย้อนแสงแดดกำลังส่อง ครับ เอา ห้านาทีหกนาที ครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ